เวลาเมาหรือว่าเหนื่อยมากๆ เราอาจมองเห็นภาพซ้อน Double Vision ชั่วคราวได้ เพราะระบบควบคุมดวงตาทำงานได้ไม่ดีเหมือนปกติ ลองดูแบบเข้าใจง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ทำไมถึงเกิดภาพซ้อน หนึ่ง กล้ามเนื้อตาอ่อนล้าควบคุมดวงตาได้ไม่ดี ดวงตาเรามีกล้ามเนื้ออยู่ทั้งหมด หก มัดนะคะ ควบคุมให้ตาทั้งสองข้างมองไปที่จุดเดียวกัน เมื่อเราเหนื่อยมากๆ หรือพักผ่อนน้อย กล้ามเนื้อพวกนี้ล้าทำให้ดวงตาสองข้างเล็งจุดเดียวกันได้ไม่แม่นยำ ผลคือ ภาพจากตาซ้ายกับตาขวาไม่ทับกันพอดีเลยเห็นเป็นภาพซ้อนค่ะ สอง เมาแอลกอฮอล์สมองประมวลผิดพลาดการมองภาพช้าลง แอลกอฮอล์ไม่ได้ทำให้ตาเสีย แต่ทำให้สมองประมวลภาพช้าลง การสั่งงานกล้ามเนื้อตาแย่ลง ระบบสมดุลและการโฟกัสแย่ลง ผลคือดวงตาเคลื่อนไหวไม่พร้อมกัน และโฟกัสช้ากว่าปกติ จึงเห็นเป็นภาพซ้อนเหมือนมีเงา นั่นเองค่ะ โฟกัสของตาเพี้ยนเวลาที่เราล้า เมื่อเราใช้สายตาใกล้นานๆ นอนไม่พอ จ้องจอเป็นชั่วโมง ระบบที่ช่วยเลนส์ในตา accommodation ทำงานหนักจนช้าลง ตาอาจโฟกัสไม่ทัน เห็นภาพเบลอหรือเป็นซ้อนๆเล็กๆค่ะ สี่ ระบบประสาทควบคุมตาทำงานชั่วคราวผิดปกติ เวลาร่างกายอ่อนล้าหรือเมา การตอบสนองของเส้นประสาทสมองที่ควบคุมดวงตา ที่สาม สี่ และหก ทำงานได้ไม่เสถียร ทำให้ดวงตาเหลื่อมกันเล็กๆ ทำให้เป็นภาพซ้อนได้นั่นเองค่ะ สรุปเข้าใจง่ายๆ ตาทั้งสองข้างทำงานพร้อมกัน เมื่อร่างกายเมาหรือเหนื่อยล้า กล้ามเนื้อตาและสมองคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เลยทำให้มุมมองของตาทั้งสองข้างไม่ตรงกัน และสมองรวมภาพไม่ได้จึงเห็นเป็นภาพซ้อนนั่นเอง ปรึกษาปัญหาสายตาหรืออยากลองตรวจวัดสายตาแวะเข้ามาได้ที่ร้านแว่นตาออร่าสาขามหาชัยค่ะ